ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เรามาเลือกไพ่กันจะมีสองกองนะคะ กองแรกจะเป็นดอกเจอบิร่าสีชมพูและกองที่สองก็จะเป็นดอกมะลินะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆตั้งสติแล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดเรามากที่สุดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเช็คพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ต้องซีเรียสถือว่าเรารับชมเพื่อความบันเทิงนะคะแล้วก็อาจจะมีสิ่งดีๆก็เก็บเกี่ยวไปนะคะ สิ่งไม่ดีก็วางมันทิ้งเอาไว้ตรงนี้แหละ เราไม่ต้องรับอะไรที่มันไม่ดีต่อใจเราเนาะ เรารับแต่สิ่งดีๆเข้าไปในใจเรา แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมี energy ที่ดีนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วอ่ะมาเรามาเริ่มกันที่กล่องที่หนึ่งเลยนะคะ กล่องที่หนึ่งที่เพื่อนๆเลือกนะคะ เป็นดอกจูบิล่านะคะ ดอกจูบิล่า การให้ความเคารพ การชื่นชม นั่นมันหมายความว่าอะไร อ่า เพื่อนๆเคยรู้จัก self talk ไหม การให้ความเคารพหนึ่งเริ่มจากการเคารพตัวเอง เคารพตัวเองก็คือเราเนี่ยรู้จักรักตัวเอง การชื่นชม ชื่นชมตัวเองก่อน ยังไม่รู้ว่าจะไปชื่นชมใครตื่นมา เดินไปที่หน้ากระจก วันนี้ฉันสวย วันนี้ฉันจะหน้าเด็กลงนะ เอ๊ะ มา เช้านี้ energy มันมาแล้ว หรือเริ่มจากขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ตื่นขึ้นมา ยังมีลมหายใจ ตื่นขึ้นมาเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ขอบคุณหัวใจที่เต้น ตั้งแต่ฉันเกิดมาจนถึงทุกวันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยในคลิปเรื่อง Self Talk เนี่ย ถ้า search ในช่อง YouTube เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย แต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะรวบรวม Self Talk แล้วเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าเวลาที่เราพูดในคำพูดที่เป็นเชิงบวกกับตัวเราเนี่ย มันส่งผลให้เรามี energy มีพลังงาน มันเป็น มันสามารถแบบเราทำอะไรเจ๋งๆได้ตลอด เมื่อเรามี energy ที่ดีนะ เขาบอกว่าร่างกายคนเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประกอบด้วยน้ำ มันเคยมีหนังสือที่เป็นงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่ง อันนี้จำไม่ได้แต่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ เขาเอาน้ำจากหลายๆแหล่ง น้ำจากการพูดเพราะๆใส่น้ำแล้วไปแช่แข็งแล้วดูผลึก น้ำจากที่สวดมนต์แล้วเอาไปแช่แข็งแล้วก็เอาเอ่อเอามาดูผลึกอ่ะ อาจจะใช้กล้องจุลทรรศน์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย มาดูผลึก เขาบอกว่าน้ำที่ เราพูดเพราะๆกับเขา มีผลึกที่ก่อตัวกันสวยงามมาก ส่วนน้ำที่เราด่าเขาให้พลังงานลบๆ ให้กระแสลบๆไป กลายเป็นว่ามีผลึกที่แย่มากไม่สวยเลยนะ ถ้าใครจำได้หรือคนในยุค เก้าสิบ เนี่ยจะรู้จักหนังสือเล่มนี้ ถ้าใครที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะ แสดงตัวกันหน่อยก็ได้นะ หรือถ้าหากว่าเคยเจอหนังสือเล่มนี้ที่ไหน ก็บอกเราด้วยนะ เราไม่แน่ใจว่าตอนย้ายบ้านมาเราได้เอาหนังสือเล่มนี้มาหรือเปล่า ถ้าเอามาเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ อ่ะโอเคสำหรับเพื่อนๆกองแรกนะคะ เพื่อนๆกองแรกได้ The Wheel นะคะกงล้อโชคชะตา The World อ่าแล้วก็ หกถ้วยนะคะ เรื่องราวของเพื่อนๆนะคะ The Wheel เนี่ยเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่จะพาเพื่อนๆออกเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง มีการดีลกับคนต่างชาติเลยหรือเปล่า หรือจะออกไปเที่ยวต่างประเทศหรือเปล่านะ อ่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเที่ยวในประเทศนั่นแหละกำลังเล็งๆอยู่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี แต่การเดินทางครั้งนี้ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปเจอกับความรู้สึกที่ดีบางอย่าง อาจจะไปเจอเพื่อนเก่าๆ อาจจะไปเจอคนรักเก่า แต่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นความรู้สึกที่ไม่ดีนะ ถึงเราจะเจอเพื่อนเก่าถึงเราจะเจอคนรักเก่าแต่คราวนี้เราจะมาเจอกันในเวอร์ชั่นใหม่ ซึ่งมันเป็นความสุข มันเป็นการมอบความสุขที่ดีต่อกัน อาจจะมีการพูดถึงความหลัง เราเคยไปเที่ยวที่นู่นมานะ เราเคยไปกินอะไรอร่อยอร่อยด้วยกันมานะ แล้วมันจะเป็นการส่งมอบความรักที่ดีให้กันด้วยนะ ยังไงแล้วนี่ก็ในเรื่องราวของการเดินทาง การเดินทางไปพบเจอกับมิตรภาพกับความรักที่ดีๆ อย่างที่บอกนั่นแหละ อะไรที่ดีเก็บไว้ อะไรที่แย่ๆ ทำเป็นลืมๆมันไปซะ ก็จริงๆแล้วเราก็เคยมีนะแบบไปเจอคนเก่าๆที่มันจบกันไม่สวยแล้วก็ปล่อยเบอร์ดีกว่า แล้วก็แกล้งมองไม่เห็น แกล้งแบบเออเธอเป็นใครฉันไม่รู้จักอะไรแบบนี้นะ มันอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเดินไปทางไหนนะ เราเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิต อย่าให้คนอื่นมากำหนดชะตาชีวิตของเรา แม้กระทั่งว่าวันไหนที่เพื่อนๆเปิดคลิปมาแล้วมาเจอคำทำนายแย่ๆ ในคำทำนายที่ทำให้เพื่อนรู้สึกแย่เนี่ย เพื่อนต้องเพื่อนๆต้องคิดเลยว่า ฉันจะรับแต่สิ่งที่ดีๆ ฉันจะไม่รับสิ่งที่แย่ๆ ถ้าอันไหนที่เป็นคลิปแย่ๆปุ๊บ โอเค ไม่ใช่ของฉัน คือทุกคนมีสิทธิ์คิดแบบนี้ได้ คิดเข้าข้างตัวเองได้ เพราะยังไงแล้วเนี่ย มันเป็นพลังงานโดยรวม ก็เราจะบอกอยู่เสมอว่า ใดๆก็ตามที่เป็นพลังงานโดยรวมเนี่ย รับแต่สิ่งดีๆไป ไม่ต้องเอาสิ่งที่แย่ๆมา ถูกไหม อ่า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆที่เลิกกองที่หนึ่งเนี่ย ได้เดินทางไปพบรักพบความสุขสมหวังนะคะ โอเค มาต่อด้วยกองที่สองกันเลยนะคะ กองที่สองจะเป็นดอกมะลิความรักที่บริสุทธิ์รักที่ไม่มีเงื่อนไข เหมือนแม่รักลูก มันมีความ เป็นห่วง ความห่วงใย มีสายสัมพันธ์ เป็นครอบครัว เป็นความรัก คือต่อให้เป็นแบบ อ่ะ ความรักแบบเพื่อนกันน่ะ หรืออาจจะเรารักเพื่อนคนนี้มากเลย แต่เราก็มองเขาเป็นพี่เหมือนน้องเหมือนคนนึงในครอบครัว หรือเรารักคนรักคนนี้มากเลย แต่ในความรักเนี่ยมันมีสายใยสายสัมพันธ์บางอย่างที่แบบ เออ เรามองเห็นเขาเป็นครอบครัวเรานะ เรามองเห็นเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัว นึกออกไหมแบบ เออ บางทีเนี่ย อ่า ผู้ชายที่เราคุยกันบางคนเนี่ย เฮ้ย เรามองเขาเนี่ย เออ เขาน่ารักดีนะ เขาเหมือนแบบเป็น เป็นพี่เป็นน้องให้เราได้อะไรเงี้ย หรือกับบางคนเนี่ย เอ้ย เขาก็แค่เป็น เป็นแค่คนที่คุยกับเราได้เท่านั้น แต่จะเป็นคนในครอบครัวก็ อืม ไม่น่าจะใช่นะ อันนี้ก็จะเป็นความรักในลักษณะของ อ่า ความรักไม่มีเงื่อนไข ความรักแบบครอบครัว แบบแม่รักลูกพี่รักน้อง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือความรักที่ไม่ต้องคาดหวัง อ่ะ ความรักที่ไม่ต้องคาดหวังมันทำยังไงอ่ะ อ่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัย ยิ่งถ้าเราคาดหวังกับความรัก เราจะไปโฟกัสแต่เรื่องความรัก แล้วในหัวของเราเนี่ยก็จะมีแต่คำถามว่า ทำไมเขาไม่ทำอันนี้ให้เรา ทำไมเขาไม่แสดงออก ถึงความรักให้เรา ทำไมเขาไม่อย่างนั้น ทำไมเขาไม่อย่างนี้วันนี้ ทำไมเขาไม่โทรมาวันนี้เขาไปไหนอะไร ชีวิตมันจะถูกโฟกัสไปที่เขาแล้วเราก็จะไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลย ซึ่งความรักที่ไม่คาดหวัง ความรักที่ อ่ะ โอเค ฉันรักเธอนั่นแหละ แต่ ฉันก็ไม่ได้โฟกัสเธอตลอดนะ ฉันก็มีอะไรไปทำของฉันเหมือนกัน นะ อันนี้เป็นความรักที่ไม่คาดหวัง เราก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวด ไม่ต้องให้ใครเต็มร้อย แต่ให้ตัวเองให้เต็มร้อยก่อน อ่ะ อันนี้เราจะพูดเสมอ ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ได้ เคยให้คนอื่นเต็มร้อยมาก่อน แล้ว เวลาที่ ย้อนกลับมามองอ่ะ มันรู้สึกเหมือนว่าสิ่งที่ทำลงไปอ่ะ เฮ้ย ทำไมฉัน ทำเหมือนคนไร้สติเลย ทำไมฉันไม่ให้ตัวเองอ่ะ ทั้งๆที่ว่า สิ่งที่ฉันควรจะให้ ให้ความรัก ให้ความ ให้การดูแลเอาใจใส่ ฉันควรจะให้ตัวเองให้เต็มร้อยก่อน ฉันไปให้คนอื่นเต็มร้อยทำไม ให้เต็มที่ทำไม ในเมื่อสุดท้ายแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยการให้เต็มร้อยของเราเนี่ย เขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่า พอเขาไม่เห็นคุณค่าปุ๊บเนี่ย เป็นยังไงล่ะ เราก็รู้สึกเสียใจ คนที่รู้สึกคือคนที่ เอาหัวใจไปผูกกับคนอื่น อย่าง ไม่ดูแลตัวเอง นะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับคนกองที่สองนะคะสำหรับไพ่ที่ได้ นะคะ ก็จะมี Three of Pentacles นะคะสามเหรียญอ่ะ ไพ่ Nine of Cups นะคะไพ่อัศวินถือถ้วยถ้วยของเขาอยู่ตรงนี้แหละ ไพ่สามไม้นะคะจะบอกว่าเอาเพื่อนๆกองนี้นะคะใครที่ กำลังทำงานแล้วรู้สึกว่างานนั้นเนี่ยมันค่อนข้างหนัก มันจะต้องใช้สมองใช้กำลังกายใช้กำลังใจที่ค่อนข้างเยอะเนี่ย หรือการทำงานเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่า ฉันอยากให้มีให้โลกนี้มีเวลามากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมากๆเลย อ่ะอันนี้เราจะบอกว่าการทำงานเนี่ยการมีงานเยอะๆนี่เป็นสิ่งที่ดีนะแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าเราจะต้องย้อนกลับมารักตัวเอง อ่ะเหมือนกับที่พูดไปในตอนต้นเลย รักตัวเองให้การดูแลตัวเองด้วยนะอย่าลืมถนอมร่างกายตัวเองนะเพราะว่าตลอดชีวิตเนี่ยเราจะต้องทำงานหาเงินอ่ะหาเงินถ้าใครอยู่โสดเป็นเป็นโสดเนี่ยต้องหาเงินมาเปย์ตัวเองอยู่แล้ว แล้วในบั้นปลายชีวิตอีกเราก็ต้องมีเงินเหลือเงินเก็บไว้อีกเนาะแต่ถ้าใครมีครอบครัวอ่ะอย่าลืมว่าเราต้องมี มีลูกมีสามีมีใครต่อใครดูแลอ่ะหรือเป็นคนโสดแต่ก็มีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแลเหมือนกันอ่ะอันนี้เราจะต้องกลับมารักตัวเองแล้วก็กลับมาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะไปนั่งทำสปาเหมือนกับ อ่าอัศวินถือถ้วยคนนี้ก็ได้ นะเรามองว่าเขาน่าจะแบบเออนั่งนั่งนิ่งๆอยู่บนหินแล้วแบบรับพลังงานจักรวาลรับพลังงานจากหินอะไรแบบเนี้ยเออเพื่อนๆลองไปหาดูนะคะว่าอ่าเขามีการใช้หินบำบัดด้วยนะลองไปดูในคลิปต่างๆเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่นะคะแล้วก็ ไพ่สามไม้จะบอกอะไรไพ่สามไม้อันเนี้ยเรามองดูเหมือนกับว่าเขาจะบอกว่า เอ่อเพื่อนที่เพื่อนๆที่ทำงานหนักใช้ชีวิตค่อนข้างหนัก อาจจะทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอนนอนไม่เป็นเวลากินก็ไม่เป็นเวลาควรจะตีกรอบเวลาของตัวเองบ้าง เวลานี้ทำงานเวลานี้อ่ะพักนิดนึงอ่ะพักมาดูคลิปของเราก็ได้บ้าๆบวมๆอะไรแบบเนี้ยเออก็มีความสุขนิดนึงเนาะ แล้วก็อ่ะเวลานี้ควรจะกินกินเวลานี้ไปปาร์ตี้เฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนไปรีแลกซ์ เนาะเพราะชีวิตของเรามันต้องมีการผ่อนคลายกันบ้างเนาะจัดสรรเวลาให้ได้ นอนให้ อะไรนะ กินให้อิ่ม เออ จะนอนให้อิ่ม เอ๊ะ จะพูดผิดพูดถูกเนอะ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ การพักผ่อนเต็มที่ หกถึงแปด ชั่วโมง นอนหลับให้สนิท เป็นการฟื้นฟูร่างกายที่ดีที่สุด และดีต่อสุขภาพของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไงแล้วอยากให้กองนี้รักษาสุขภาพตัวเองเอาไว้ให้มากๆนะคะ เพราะว่าจะบอกว่า เวลาที่ไปหาหมอเนี่ยมันไม่สนุกนะ ถึงทำงานเราทำงานเราจะสนุกกับงานมากแค่ไหน แต่การไปหาหมอการไปเจาะเลือดการไปตรวจนั่นนู่นนี่ มันไม่สนุกเลยนะคะอ่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ทั้งสองกองเลย สุขสมหวังทุกๆเรื่อง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สิบหก นี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะคะ รวมทั้งเราด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ